ท่านเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐใช่หรือเปล่า เมื่อเห็นกำไรคงจะตื่นเต้นสุดๆ แต่เดี๋ยวก่อน ท่านทราบหรือไม่ว่ากำไรนั้นต้องเสียภาษีในไทย แต่อย่าเพิ่งกังวลใจไป วันนี้ข้ามีกลยุทธ์อันล้ำค่าที่จะช่วยให้ท่านไม่ต้องเสียภาษีกำไรจากการขายหุ้น Capital Gain งั้นข้าขอเคลียร์เรื่องเงินปันผลก่อน โดยปกติท่านจะถูกหัก 30% แต่ด้วยความอนุเคราะห์จากโบรกเกอร์ที่ยืนยันสถานะความเป็นคนไทยของท่าน ท่านจึงถูกหักภาษีณที่จ่ายสูงสุดเพียง 15% เท่านั้น แต่พึงจำไว้เงินปันผลก้อนนี้ยังต้องนำมารวมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในประเทศไทยอีกครั้ง ส่วนนี้เป็นภาระหน้าที่ที่ท่านต้องจัดการ มาถึงหัวใจสำคัญกำไรจากการขายหุ้นหรือ Capital Gain ข่าวดีคือสหรัฐจะไม่หักภาษีจากนักลงทุนไทยเลยแม้แต่น้อย แต่ข่าวที่ท่านต้องรู้ กฎหมายไทยถือว่ากำไรที่ท่านได้รับเมื่อท่านโอนกลับเข้ามาในประเทศไทย ย่อมถือเป็นเงินได้ ที่อาจต้องยื่นเสียภาษี แต่ถ้าหากท่านโอนกลับมาภายในปฏิทินเดียวกันกับที่เกิดกำไร นี่คือกลยุทธ์อันชาญฉลาด สมมติว่าในปีพ.ศ. 2568 ท่านขายหุ้นและได้กำไรอย่างมหาศาล ที่สำคัญที่สุดขอท่านจงอย่าโอนเงินนั้นเข้าบัญชีประเทศไทยเด็ดขาด ให้ท่านคงเก็บเงินในบัญชีโบรกเกอร์ไว้ หรือบัญชีธนาคารในต่างประเทศไปก่อน แล้วค่อยโอนกลับเข้ามาในไทยหลังวันที่ 1 มกราคมของปีถัดไป คือพ.ศ. 2569 เหตุผลคืออะไร เพราะเมื่อเงินได้ก้อนนี้ถูกนำเข้ามาในปี 2569 ตามหลักเกณฑ์ทางกฎหมาย เงินนั้นจะไม่ถูกนำมายื่นรวมกับคำนวณภาษีสำหรับปีที่เกิด คือปี 2568 ผลลัพธ์คือ ท่านสามารถประหยัดภาษี Capital Gain ไปได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ขอท่านจงวางแผนการโอนเงินในช่วงปลายปีให้รอบคอบ ท่านมีประสบการณ์ในการยื่นภาษีกำไรจากหุ้นต่างประเทศเป็นอย่างไรบ้าง หรือท่านมีประเด็นเรื่องภาษีการลงทุนต่างประเทศอื่นใด ที่ท่านรู้สึกสับสนและอยากให้ข้าเข้ามาขยายความ โปรดคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่าง